ตอนนี้เรามาติดตามเรื่องราวของคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะกลับมาเมืองไทยเรียบร้อยก็รับงานเต็มที่แต่พอรับงานเยอะอะไรเยอะเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่ตามมาบางคนก็จะให้กำลังใจแต่บางคนก็รู้สึกหมั่นไส้
ครับ
<laughs> จนสร้างเพจแอนตี้เธอขึ้นมาค่ะ แม้สภาพจิตใจยังไม่เต็มร้อยนะคะแต่นางฟ้าเจนี่เทียนโพสุวรรณก็ใจสู้เริ่มกลับมารับงานแบบเต็ม steam ออกอีเวนต์ถี่ยิบ2วันรวดแถมคิวยังแน่นเอียดไปถึงต้นปีหน้าค่ะแต่ที่ต้องยกเลิกงานจัดแฟนมีตติ้งอย่างกระทันหันเนี่ยเพราะยังไม่พร้อมจริงๆส่วนเรื่องที่มีข่าวลือว่าเธอมาเสียบบทละครกำไลมาศจนทำให้คิมเบอร์รี่ต้องสลับบทไปเล่นนางร้ายที่รักแทนเป็นเพราะว่าเจนี่เนี่ยขอเปลี่ยนเองเจ้าตัวยืนยันว่าไม่เกี่ยวกันนะคะ
ที่ผ่านมาเจนนี่ก็ไม่ได้เลือกนะคะ
คนมองว่าเราเป็นคนเลือกที่จะเล่นเรื่องนี้ก็เลยขอสลับกับคิมเบอร์รี่
อ๋อเปล่าเปล่าค่ะ
เหมือนแบบน้องมาทีหลังน้องยังไม่กล้าอะไรยังไง
เออไม่มีค่ะ
ก็ผู้ใหญ่สั่ง
ค่ะเจนนี่ว่ามันก็เหมือนเวลาเราทำงานอยู่บริษัทอะไรเนี้ยค่ะผู้ใหญ่สั่งอะไรมาหรือว่ามอบหมายหน้าที่อะไรให้เราทำเราก็มีหน้าที่ที่ต้องทำเท่านั้นเองอะค่ะ เจนนี่ว่านี่ก็ยังไม่พร้อมด้วยอะค่ะ ถ้าเกิดใจนี่ยังไม่พร้อม100%ก็ยังไม่อยากที่จะแบบ เออ
ยังไม่อยากสั่งตอนนี้
ใช่ค่ะขอเวลาอีกแป๊บนึงอะพี่เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ได้หายได้เร็วอะ
มันเป็นการยกเลิกกระทันหันไหมคะเจนนี่หรือว่ายังไง
ไม่ค่ะจริงๆก็บอกไว้ตั้งแต่ทีแรกตั้งแต่เกิดเรื่องว่าจะขอเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของจิตใจก็เจนนี่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะเข้าใจได้ง่ายอะ ก็เห็นค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ
มีคนรักก็ต้องย่อมมีอะไรอย่างงี้บ้างเป็นเรื่องธรรมดาค่ะเราเป็นคนนะ <chuckles>
เสียใจไหมคะ
เจนนี่ว่าอันนี้เสียใจเรื่องอื่นมากกว่าความเสียใจนี่มันผ่านจุดนั้นมาแล้วอะค่ะเจนนี่ว่าอันนี้เสียใจมามากพอแล้วอะค่ะ คือเจนนี่ไม่ขอรับรู้ละกันแล้วก็ ถ้าเกิด ตรงนั้นก็คือเจนนี่ก็เลือกที่จะไม่ดูมากกว่าเราต้องแคร์คนที่เขารักเรามากกว่าคนที่เขาอยู่ใกล้ตัวเราอย่างเช่น แฟนคลับแล้วก็ครอบครัวของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นการเลือกรับข้อมูลที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดี
ไม่ ครับ ใช่ให้เราสบายใจ
นะ ใช่แล้วนะคะก็
นะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหก็มีแบบว่าหลากหลายเพจที่เขาแอนตี้คนนู้นคนนี้เต็มไปหมดเลย นะครับ
ปล่อยนะคะคือ
ถือว่า เราก็อย่าไปสนใจดีกว่าตรงนั้น
ใช่แล้วค่ะก็ทำงานเพื่อตัวเองแล้วก็อย่างที่บอกไปเลือกที่จะแคร์คนที่รักเราอะนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
ครับ ใช่ ครับ